สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ JC Store ค่ะ รายการที่หยิบสินค้าของ J&C นะคะ นับหมื่นรายการมาแนะนำอีกเช่นเคย กับดิฉันพนักงานส้มนั่นเองค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้นะคะส้มมีผลิตภัณฑ์ค่ะสำหรับคนที่รักสุขภาพมาฝากกันด้วยนะคะ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะนั่นคือนี่เลย จินสวันนั่นเองค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์นะคะที่ผลิตมาจากโสมคุณภาพสูงค่ะ อุดมไปด้วยสารจินเซนโนไซด์นะคะที่ช่วยเพิ่มปริมาณของออกซิเจนเข้าสู่เซลล์ทำให้ร่างกายสดชื่นนะคะแล้วก็แข็งแรงมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ แต่ทีนี้เนี่ยหลายคนก็สงสัยนะคะว่าส่วนประกอบที่สำคัญของจินสวันเนี่ยนะคะ มีอะไรบ้างนี่แหละค่ะ ข้างหลังนะคะก็จะมีการระบุไว้อย่างชัดเจนค่ะว่าส่วนประกอบภายในหนึ่งแคปซูลเนี่ยก็จะมีโสมนะคะแล้วก็สารสกัดจากใบแปะก๊วยนั่นเองค่ะ มาเริ่มต้นกันที่โสมค่ะ โสมเนี่ยเรารู้กันอยู่แล้วนะคะว่าแพทย์จีนโบราณเขาบอกกันว่าเป็นยาที่รักษาสุขภาพมามากกว่า ห้าพัน ปีเลยนะ โดยโสมค่ะเป็นสมุนไพรมหัศจรรย์นะคะช่วยในการทำบำรุงร่างกาย ช่วยทำให้ร่างกายสดชื่นกระปรี้กระเปร่า ปรับสมดุลในร่างกายแล้วก็ช่วยเสริมสร้างความทรงจำช่วยฟื้นฟูเนื้อเยื่อร่างกายทำให้กลับมาทำงานได้เร็วมากยิ่งขึ้นเพราะแบบนี้ค่ะเขาบอกว่าเนื่องจากว่าโสมนะคะจะช่วยในการทำงานของเม็ดเลือดขาวที่ช่วยในการทำลายแบคทีเรียนั่นเองค่ะ และนอกจากนี้ยังมีส่วนผสมที่สำคัญนะคะของใบแปะก๊วย เราทราบกันอยู่แล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะว่าแปะก๊วยหรือว่าใบแปะก๊วยนะคะเรากินแล้วเนี่ยจะทำให้เสริมสร้างความทรงจำลดอาการหลงหลงลืมลืมถูกต้องไหมคะและนอกจากนี้ยังช่วยในการไหลเวียนของโลหิตให้เป็นปกติค่ะแล้วก็ช่วยส่งเสริมการไหลเวียนของโลหิตไปเลี้ยงทั้งหัวใจสมองมือเท้าอีกต่างหากส่วนหลายคนสงสัยว่าไอเนี้ยเนี่ยมีเป็นแคปซูลแล้วเราสามารถที่จะกินแบบอื่นได้ไหมบอกเลยค่ะ วิธีในการรับประทานนะคะมีทั้งหมด สาม อย่างด้วยกันแล้วแต่คุณจะเลือกในการรับประทานอย่างแรกนะคะ คุณทานเป็นรูปแบบของแคปซูลก็ได้ค่ะ ครั้งละ สอง แคปซูลนะคะวันละ หนึ่ง ครั้งนะคะที่ทานในตอนเช้า หรืออีกหนึ่งรูปแบบคุณผู้ชมสามารถที่จะเอาจินสวันเนี่ยนะคะผสมกับน้ำร้อนเพื่อเป็นเครื่องดื่ม ในการบำรุงร่างกายก็ได้ทำให้ร่างกายสดชื่นแล้วก็ชุ่มคออีกต่างหากหรืออีกหนึ่งวิธีที่สามารถทำได้เหมือนกันนะคะ อย่าลืมว่าคุณสามารถที่จะใช้ปรุงทั้งอาหารหรือตุ๋นยาจีนก็ได้ค่ะบำรุงทั้งร่างกายแล้วก็ทำให้อาหารของคุณนะคะมีรสชาติที่กลมกล่อมมากยิ่งขึ้น แต่ว่าก่อนที่จะใช้งานเจ้าจินวันค่ะ คุณก็ต้องมีการศึกษานะคะข้อมูลบนฉลากแล้วก็อ่านคำเตือนทุกครั้งก่อนที่จะใช้งานด้วยนะคะ เพื่อทำให้ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพสูงสุดนั่นเองค่ะ ปกติเนี่ยนะคะคุณผู้ชมสำหรับจินวันค่ะ ราคาทั่วไปถ้าไม่ใช่สมาชิกของ Joy and Coin Corporation เราขาย เก้ ร้อยเจ็ดสิบ บาท แต่ว่า สำหรับสมาชิกของ Joy and Corporation นะคะ รับไปเลยค่ะคุณผู้ชม แปดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น และยังได้คะแนน พี วี ไปสะสมถึง หกสิบห้า คะแนน และยังมีคะแนน อาร์ วี อีกนะ หนึ่งร้อย คะแนนอีกต่างหาก โอ้โห คุณผู้ชมค่ะสิทธิพิเศษแบบนี้นะคะ ที่ Joy and Coin เท่านั้นค่ะ แต่ว่าสำหรับใครที่อยากจะสั่งซื้อเดี๋ยวนี้ค่ะ กดดาวน์โหลดกันเข้ามาได้เลยที่แอปพลิเคชันนี้ JC M-Commerce นะคะ ได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS อย่าลืมว่านี่สแกนเอาโค้ดเอ่อ คิว อาร์ code ได้เลยตรงนี้นะคุณผู้ชมนะ แล้วนอกจากนี้ค่ะ นอกจากที่คุณผู้ชมจะสามารถกดดาวน์โหลดแอปพลิเคชันแล้วนะคะ สามารถที่จะไปสั่งซื้อหรือไปซื้อได้ที่ JC Shop ทุกสาขาและประเทศเพื่อนบ้านค่ะ นี่ล่ะค่ะ จินฟันแบบนี้นะคะ ใครที่อยากจะรักสุขภาพหรืออยากจะดูแลร่างกายต้องให้เจ้าตัวนี้ดูแลสุขภาพของคุณนะคะ วันนี้ค่ะหมดเวลาของส้มแล้วนะคะ กับรายการ JC Store ค่ะ ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ